ค่ะสำหรับการเตรียมวัคซีนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะประกอบไปด้วย syringe สาม ซีซี ซึ่งมีสเกล ศูนย์จุดห้า ซีซี เข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด สำหรับรอยา เข็มเบอร์ ยี่สิบห้า ยาว หนึ่ง นิ้วสำหรับฉีดยา สำลีแอลกอฮอล์ สำลีแห้ง และพลาสเตอร์ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเช็คข้อมูลในการรับวัคซีนของเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเตรียมวัคซีนค่ะ วัคซีนสำหรับเด็กอายุ สอง เดือนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย วัคซีนรวม ห้า โรค คอตีบ ไอกรน บาดทะยัก ไวรัสตับอักเสบบี เยื่อหุ้มสมองอักเสบชนิดฮิป วัคซีนป้องกันโปลิโอชนิดกิน และวัคซีนป้องกันโรตาไวรัส สำหรับการเตรียมยานะคะ เราจะใช้ syringe สาม ซีซี นะคะ ต่อกับเข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับรอยา ซึ่งก่อนรอยานะคะ เราก็จะต้องดูก่อนนะคะว่ามีตะกอนที่ก้นขวดยาหรือไม่ ค่ะ สำหรับการเตรียมวัคซีนนะคะ เราก็จะใช้สำลีแอลกอฮอล์นะคะ บีบให้หมาดๆนะคะ เพ้นบริเวณที่จะแทงเข็มและบริเวณรอบๆนะคะ เราจะ push air เข้าไป ศูนย์จุดห้า ซีซี เท่ากับขนาดยาที่เราให้นะคะ รอยามา ศูนย์จุดห้า ซีซี ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะดึงยาที่อยู่ในเข็มนะคะ ลงมาเล็กน้อยนะคะ ทำการเปลี่ยนหัวเข็มนะคะ โดยเข็มที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มเบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ ยาว หนึ่ง นิ้วสำหรับฉีดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการไล่แอร์นะคะ โดยดันขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดห้า ซีซี และ fix หัวเข็มให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมยาใส่ tray เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ประกอบไปด้วยสำลีแอลกอฮอล์ สำลีแห้ง และพลาสเตอร์ค่ะ
ก่อนที่เราจะเชิญเด็กมารับวัคซีน เราจะต้องลงข้อมูลของเด็กในใบบันทึก และข้อมูลการได้รับวัคซีนครั้งนี้ ลงในใบนี้ค่ะ